5 เกจิเมืองคอนสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย เยือนเมืองนครไหว้พระขอพร5เกจิดังเมืองใต้ สรีระสังขารไม่เน่าเปื่อยเสริมมงคลเสริมบุญบารมี พระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชาวเมืองนครหลายองค์ด้วยกัน โดยทางภาคใต้จะเรียกพระสงฆ์อันเป็นที่เคารพนับถือว่า พ่อท่าน ซึ่งก็คล้ายกับคำเรียกหลวงพ่อหรือหลวงปู่นั่นเอง โดยพระเกจิเหล่านั้นต่างกระจายกันอยู่ในอำเภอต่างๆของเมืองนครเป็นศูนย์รวมจิตใจคนนคร พ่อท่านคล้ายวัดธาตุน้อยช้างกลาง วัดธาตุน้อยหรือวัดพระธาตุน้อยอยู่ที่อำเภอช้างกลาง ตั้งขึ้นโดยความประสงค์ของพ่อท่านคล้าย พระครูพิสิทธิ์อรรถการ มีเนื้อที่ 46 ไร่ สร้างขึ้นบนที่ดินซึ่งนายกลับงามพร้อมถวายแด่พ่อท่านคล้าย ท่านจึงได้สร้างพระธาตุน้อยขึ้นในปีพุทธศักราช 2504 ลักษณะของพระธาตุน้อยเป็นการจำลองพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช เพียงแต่ย่อส่วนให้เล็กลงเป็นเจดีย์ทรงลังกา ฐานกว้างด้านละ 27 เมตร สูง 70 เมตร องค์เจดีย์มีสีขาวเด่น ส่วนปรียอดแบ่งเป็น3ช่วง ช่วงแรกทาสีขาว ช่วงกลางหุ้มโมเสก ช่วงยอดสุดหุ้มด้วยทองคำ ปัจจุบันภายในองค์เจดีย์เป็นที่ประดิษฐานสรีระพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ สถานที่นี้จึงเป็นเจดีย์อนุสรณ์สถานพ่อท่านคล้ายอีกด้วย พระครูพิสิทธิ์อรรถการคล้ายจันทวันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขันและวัดพระธาตุน้อย หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพ่อท่านคล้าย เดิมชื่อคล้ายศรีนิน เกิดปีชวดปีพุทธศักราช 2417 ที่บ้านโคกถือ ตำบลช้างกลาง กิ่งอำเภอช้างกลาง นครศรีธรรมราช นิสัยเป็นคนมีมานะ ขยันหมั่นเพียร สุภาพเรียบร้อย เมื่ออายุ 15 ปี ประสบอุบัติเหตุในการถางป่าทำไร่ กระดูกปลายเท้า 3 นิ้วแตกละเอียด รักษาไม่หาย ด้วยกำลังใจที่เด็ดเดี่ยว ท่านได้ใช้มีดตัดปลายเท้าออกด้วยตัวเอง และใช้ยาพอกจนหายเป็นปกติ ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดอำเภอฉวาง ต่อเมื่ออายุครบ 20 ปีจึงได้อุปสมบทณอุทกุกเขปสีมาหรือศาลาน้ำได้รับฉายาว่าจันทสวรรณโน แล้วได้ไปจำพรรษาที่วัดทุ่งบอนหรือวัดจันดี พ่อท่านคล้ายเริ่มศึกษาเบื้องต้นที่บ้านโดยบิดาเป็นผู้สอนเรียนวิชาคำนวณและวิชาอักษรโบราณ จนสามารถอ่านออกเขียนชำนาญทั้งหนังสือไทยและหนังสือขอม เมื่อบวชเป็นพระสงฆ์ได้ศึกษาพระธรรมวินัยศึกษาภาษาบาลีมูลกัจจายนะ ต่อมาได้ศึกษาทางวิปัสสนากรรมฐานที่สำนักวัดสามพัน อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสวนขันตำบลละอายอำเภอฉวางเมื่อปีพุทธศักราช 2445 จนมรณภาพ ในระหว่างนั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ท่านยังได้เป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุน้อยอีกด้วย เนื่องจากมีการสร้างถนนผ่านกลางวัดจันดีหรือวัดทุ่งบอนทำให้วัดถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ชาวบ้านที่สร้างวัดใหม่ ในเนื้อที่ที่แยกออกไป เรียกว่าวัดพระธาตุน้อยและแต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาส พ่อท่านคล้ายมรณภาพด้วยโรคหืดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2513 รวมอายุได้ 96 ปี เมื่อบำเพ็ญกุศลครบ 100 วัน จึงได้บรรจุในองค์พระเจดีย์ในสัตตมวาร หรือพระเจดีย์น้อยวัดพระธาตุน้อยจนถึงปัจจุบัน ท่านเป็นผู้นำในการสร้างวัดพระเจดีย์พระพุทธรูปและร่วมกันในการปฏิสังขรณ์บูรณะศาสนสถานเป็นจำนวนมาก ท่านได้รับการขนานนามว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ คนทั่วไปต่างเชื่อถือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาของท่าน ว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้น ท่านจะพูดจากับทุกคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์เยือกเย็นอยู่ตลอดเวลา ท่านมักจะให้พรกับทุกคน ขอให้เป็นสุขเป็นสุข ผู้ที่เคารพนับถือท่านต่างพากันกลัวคำตำหนิ เพราะผู้ที่ถูกตำหนิทุกรายล้วนแต่พบความวิบัติ คนส่วนมากจึงหวังที่จะได้รับคำอวยพร เพราะคำเหล่านั้นเป็นการพยากรณ์ที่แม่นยำทั้งในทางดีและทางเสื่อมเสีย คนที่ไปนมัสการหวังที่จะได้วัตถุมงคล บ้างขอน้ำมนต์ชานหมากแหวนผ้ายันเหรียญรูปหล่อรูปพิมพ์ซึ่งพ่อท่านคล้ายก็ได้มีเมตตาให้กับทุกคน ยิ่งชานหมากของท่านหากใครได้รับจากมือท่านเป็นต้องหวงแหนอย่างที่สุด พ่อท่านคริ้งวัดถลุงทองร่อนพิบูล วัดถลุงทองอยู่ในอำเภอร่อนพิบูลสร้างเมื่อ300กว่าปีโดยพี่น้องสองคน พี่ชายชื่อสุดสร้างวัดป่าตอและน้องชายชื่อดำสร้างวัดถลุงทอง นายดำได้นิมนต์พระธุดงค์ที่เดินทางมาจากอยุธยา คือพระอาจารย์ให้อยู่จำพรรษาและเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านมีชื่อเสียงในทางเป็นพระหมอเชี่ยวชาญทางเวทมนต์คาถา และวิปัสสนาธุระ ท่านมรณภาพลงด้วยอายุ 82 ปี โดยมีพระอาจารย์ขำเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมา ในระหว่างนั้นท่านได้ทำการบวชสามเณรคิงซึ่งเมื่อท่านมรณภาพลงในวัย 85 ปี หลวงพ่อคิงก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมา พ่อท่านคริ้งจันทศิริเดิมชื่อคริ้งขิมแป้นเป็นบุตรคนเดียว ในวัยเด็กมีความเฉลียวฉลาดผิดเด็กธรรมดาทั่วไป เมื่ออายุได้ 17 ปีมารดาถึงแก่กรรมท่านจึงบวชแทนคุณแล้วก็ครองเพศบรรพชิตมาตลอด จวบกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าเป็นพระเถระที่มีวิชาอาคมอีกรูปหนึ่ง นอกจากนี้พ่อท่านคริ้งยังมีอายุยืนนานถึง 104 ปี โดยท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2429 และมรณภาพในปีพุทธศักราช 2533 ท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาต่อผู้ไปกราบนมัสการท่าน ในด้านความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นขนาดท่านพ่อคล้ายแห่งวัดสวนขันยังกล่าวยกย่องพ่อท่านคิงเสมอเช่นว่ามีชาวบ้านจากอำเภอร่อนพิบูลไปกราบพ่อท่านคล้าย พอท่านทราบว่ามาจากร่อนพิบูลท่านก็จะกล่าวว่า ทีหลังไม่ต้องมาไกลถึงนี้หรอกไปหาท่านคิงนั่นแหละ ท่านคริ้งให้พรดีเหมือนเหมือนฉัน พ่อท่านสังวัดดอนตรอเชียนใหญ่ วัดดอนตรออยู่ในอำเภอเชียนใหญ่ สำหรับชื่อดอนตรอ ตามความเป็นมาหมายถึงการเล่นกีฬาตะกร้อบนเนินสูงๆ หรือที่เรียกตามภาษาชาวบ้านว่าดอนตะกร้อ แต่ตามสำเนียงใต้เหลือเพียงคำสั้นๆว่าดอนตรอและเรียกกันสืบมาจนถึงปัจจุบัน วัดดอนตรอเป็นวัดเก่าแก่มาแต่โบราณกาล ยากที่จะค้นหาหลักฐานต่างๆได้ แต่คำนวณดูจากใบเสมารอบอุโบสถหลังเก่าแก่ ดูจากซากอิฐกระเบื้อง และรูปทรงของสิ่งปรักหักพังพอจะบอกได้ว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี สร้างมาในสมัยใดไม่ปรากฏแต่คงรุ่นราวคราวเดียวกันกับวัดทุ่งเฟื้อ พ่อท่านสังเดิมชื่อสังซ้ายคล้ายเป็นชาวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดที่บ้านดอนตรอในรัชกาลที่ 5 ที่บ้านประดู่โพง เมื่อเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2449 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปี เมื่ออายุครบ 20 ปีได้อุปสมบท ได้รับฉายาว่าเรวโต มีพรรษารวม 78 พรรษา มรณภาพลงเมื่ออายุ 98 ปี เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2547 โดยแพทย์ระบุว่าเส้นเลือดในสมองแตกที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นพระที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวเองไม่ชอบไปไหนมาไหนจึงทำให้ดูเหมือนว่าท่านได้พยายามซุกซ่อนตัวของท่านเอาไว้ในป่าในดง แต่ก็มีเรื่องราวตำนานของคนเก่าคนแก่ในพื้นที่อำเภอเชียรใหญ่เล่าไว้ว่า พ่อท่านสังเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนแดนใต้ สุดยอดเกจิแห่งดินแดนเชียรใหญ่ ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรที่พระครูเรวัตศิลคุณ กิตติคุณของท่านก็เป็นที่กล่าวขวัญอีกทั้งเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งได้รับการยกย่องจากพ่อท่านคิงวัดถลุงทองว่า มีวิทยาคมสูงเป็นเลิศ ท่านมีพี่น้อง3 คน ตอนท่านเกิดได้ไม่ทันจำความโยมพ่อโยมแม่ก็มาเสียชีวิตลงทั้งคู่ ในเวลาไล่เลี่ยกันพี่สาวคนโตก็นำมาเลี้ยงดูแทน เมื่อหลวงพ่อสังอุปสมบทแล้วท่านได้จำพรรษาณวัดดอนตรอตลอดมา ถึงแม้ว่าในยุคสมัยนั้นการศึกษาพระปริยัติธรรมยังไม่มีแพร่หลายดังเช่นในยุคนี้สมัยนี้ก็ตาม แต่ท่านยังได้ยึดหลักการปฏิบัติท่องบนสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น และปฏิบัติรับใช้พระอาจารย์เจ้าอาวาสไม่ได้ขาด ถ้ามองดูผิวเผินไม่ลึกซึ้งแล้วหลวงพ่อสัง ค่อนข้างไปทางเคร่งขรึมไม่ค่อยยิ้มแย้มตบะดีมากแต่ถ้าได้ไปคุกคีอยู่กับท่านนานๆแล้วจะเห็นว่าท่านมีเมตตาจิตที่สูงมาก ได้ช่วยเหลือประชาชนทุกรูปแบบ ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยถูกคุณไสยต่างๆ ต่างก็เข้าไปพึ่งพาเมตตาบารมีจากท่าน ซึ่งท่านก็ช่วยเหลือได้หมด และเป็นผลสำเร็จเป็นที่โจษจันกล่าวขวัญกันมาตลอด วัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้นมีประสบการณ์เข้มขลังมาก ด้านคุ้มครองแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน คนในพื้นที่รู้กันดี เพราะท่านเป็นเกจิที่ปฏิบัติดีมาตลอด คนเมืองคอนเคยบอกไว้ว่า ยิ่งถ้าเป็นพระของท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดอธิษฐานให้ตัดลุงขาดได้เลย พ่อท่านเขียววัดลงบนปากพนัง วัดลงบนอยู่อำเภอปากพนัง พ่อท่านเขียวท่านมีชื่อเดิมว่าเขียว นามสกุลยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่เท่าที่สืบทราบ หลวงพ่อเขียวท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2424 ท่านเกิดในตระกูลชาวนา มีพี่น้อง4 คน ชาย2 หญิง2 พ่อท่านเขียวเป็นพี่ชายคนโต น้องชายและน้องสาวเสียชีวิตก่อนท่าน เมื่อยังเยาว์วัย พ่อท่านเขียวอาศัยพระในบ้านช่วยสอนหนังสือให้อ่านเขียนได้ตามอักขระสมัย ท่านชอบศึกษาเล่าเรียนเป็นชีวิตจิตใจ ท่านตัดสินใจสละเพศฆราวาสเข้าสู่วัดเมื่ออายุได้ 22 ปี อุปสมบทณวัดคงคาวดี วัดกลาง ปีพุทธศักราช 2446 ได้รับฉายาว่าอินทมุนี ช่วงหนึ่งท่านเดินธุดงค์ติดต่อกันหลายปี ท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2519 ศพของพ่อท่านตั้งไว้ที่วัดคงคาวดี 1 คืน พร้อมทำการสวดพระอภิธรรม จากนั้นรุ่งขึ้นนำศพของพ่อท่านเดินทางไปยังวัดรงบน ปรากฏว่าชาวบ้านเมื่อรู้ข่าวต่างพากันมาร่วมไว้อาลัยพ่อท่านมากมาย และมีการสวดอภิธรรมจนครบ3 คืน เรียบร้อยแล้วก็จะทำการฌาปนกิจศพพ่อท่าน แต่บรรดาลูกศิษย์ต่างแยกความคิดกันออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายหนึ่งให้เผาศพพ่อท่าน แต่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการให้เก็บศพพ่อท่านไว้ไม่ต้องเผา สรุปความคิดเห็นแล้วส่วนใหญ่ต้องการให้เผาศพพ่อท่านจะได้หมดห่วงหมดกังวล จึงทำให้ฝ่ายที่ไม่อยากให้เผาทำการต่อรองขอว่า ถ้าเช่นนั้นถ้าเผาศพพ่อท่านครบ1 ชั่วโมงแล้วไม่ ขอให้เก็บศพไว้บูชา เมื่อเป็นเช่นนี้ต่างก็ตกลงกันได้ด้วยดี เมื่อทำการจุดไฟที่กองฟืนชั่วครู่ ไฟก็ค่อยๆลุกลามขึ้นไหม้ทั้งดอกไม้จันทน์ที่บรรดาญาติโยมนำไปวางไว้ ทั้งด้านบนและด้านข้างโลงศพและฟืนที่รองอยู่จนควันขโมง แล้วค่อยๆโหมแรงขึ้นแรงขึ้นจนท่วมโลงศพ และฟืนที่สุมอยู่โดยมีฝ่ายที่ไม่อยากให้เผาต่างก็คอยจับเวลาดูนาฬิกาว่าครบ1 ชั่วโมงเมื่อไหร่ ทั้งที่ไฟได้โหมแรงขึ้นแรงขึ้นจนกองฟืนที่สุมไว้เกือบหมดแล้ว แต่เวลาก็ยังเหลืออีกมาก ทำให้ฝ่ายที่ไม่อยากให้เผาต่างออกอาการหงุดหงิดตามๆกัน เมื่อเสียงฆ้องเสียงระฆังตีรัวดังขึ้น ตามที่นัดหมายกันไว้ครบชั่วโมงนาทีนั้น โดยไม่มีใครคาดคิดปรากฏว่าศพของพ่อท่านเป็นปกติ ไม่มีร่องรอยใดๆให้เห็นว่า ผ่านการถูกเผามาเลย แม้แต่จีวรก็ยังเหลืองอร่ามไม่มีร่องรอยถูกเผาเช่นกัน คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างงงงวยตามๆกัน เพราะเป็นเรื่องที่สุดอัศจรรย์โดยแท้และพอได้สติบรรดาญาติโยมที่ไปรวมตัวทำการฌาปนกิจศพพ่อท่านต่างเฮโลไปรุมฉีกจีวรของพ่อท่าน จนจีวรที่ห่อหุ้มร่างของพ่อท่านหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ พ่อท่านกลายวิปุโลวัดขุนเขาพนม วัดขุนเขาพนมตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช จากหลักฐานด้านโบราณคดี ประเภทโบราณวัตถุและโบราณสถานต่างๆที่พบภายในบริเวณวัดสามารถบ่งชี้ได้ว่าวัดขุนเขาพนมสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย หรือสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อหลวงพ่อนามว่าพ่อท่านกลาย พระครูวิบูลย์พนมลักษณ์ พระผู้เข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเขาขุนพนมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2498 หลังจากที่วัดร้างมาหลายปี เป็นผู้ค้นพบพระพุทธรูปจากถ้ำต่างๆในขุนเขาพนมมากมาย ทั้งที่เป็นพระพุทธรูปทองคำและเงินยวง ในปีพุทธศักราช 2502 พ่อท่านกลายได้เดินเท้าเพื่อไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ที่น้ำตกพรหมโลกและได้ทูลถวายพระพุทธรูปเงินยวง ที่พ่อท่านกลายได้รับนิมิตจากเทวดา ให้ไปนำมาเพื่อถวายแด่กษัตริย์ผู้ซึ่งมีบารมีสูง พ่อท่านกลายได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2536 รวมสิริอายุได้ 94 พรรษา ปาฏิหาริย์ที่เกิดหลังพ่อท่านกลายละสังขารคือสรีระของพ่อท่านกลายซึ่งไม่เน่าไม่เปื่อย มีการสร้างมณฑปพ่อท่านกลายปีพุทธศักราช 2548 เป็นสถานที่เก็บรักษาสรีระของพ่อท่านกลาย นอนสงบอยู่ในโลงแก้ว สังขารของพ่อท่านกลายวิปุโล อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาขุนพนม ร่างของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย ตั้งไว้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้กราบไหว้สักการะ และนี่ก็คือพระเกจิเมืองนครศรีธรรมราช ที่ยังคงมีผู้คนให้ความเคารพศรัทธามาจนถึงปัจจุบัน หากใครได้มากราบแล้วเชื่อว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอย่างแน่นอน แต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทั้งหลายทั้งปวง จะเกิดจะมีขึ้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะจิต และพฤติกรรมของผู้ที่รับพระเครื่องไปบูชาด้วย หากเข้าใจและเข้าถึงคำสอนของพระบรมศาสดา มีความมุ่งมั่นที่จะประกอบคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลีกเลี่ยงการประพฤติทุจริตมิชอบ หมั่นสำรวจตนเองและแก้ไขข้อบกพร่อง ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต ตามแนวอิทธิบาทสี่มีพรหมวิหารธรรมประจำใจต่างๆเหล่านี้ประกอบเข้าด้วยกันแล้ว ความสุขสวัสดี ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จทั้งหลายที่ปรารถนา หรือแม้แต่มรรคผลนิพพานย่อมอยู่ในวิสัยที่จะเกิดมีขึ้นได้อย่างแน่นอน หาไม่แล้วต่อให้10พ่อท่านก็คงไม่ช่วยคุ้มครองคนไม่ดีอย่างแน่นอน